ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลยังไม่ละธรรมข้อหนึ่ง คือการพูดปด เราย่อมไม่กล่าวว่า มีบาปกรรมอะไรที่บุคคลนั้นทำไม่ได้ นี่คือพุทธพจน์ ซึ่งมีที่มาปรากฏใน อิติวุตกะ พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า หน้า สองร้อยสี่สิบสาม โดยในแห่งพุทธพจน์ดังกล่าวข้างต้น หมายความว่า คนที่พูดโกหกจนเป็นนิสัย ไม่สามารถลดละและเลิกได้ จะไม่ทำผิดศีลข้ออื่นๆ ย่อมไม่มี หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ คนโกหกทำความชั่วได้ทุกประการ ไม่มีบาปกรรมอันใดที่คนโกหกทำไม่ได้ พูดอย่างไรเรียกว่าพูดโกหก และคนพูดโกหกจะมีโทษอย่างไร โดยในแห่งคำว่า มุสาวาท หรือการพูดโกหก ได้มีอรรถาธิบายขยายความว่า ได้แก่การมีเจตนาที่จะให้ผู้ฟังเชื่อในสิ่งที่ตนพูด ซึ่งเป็นเรื่องไม่จริงว่าเป็นความจริง และผู้ที่เชื่อเสียประโยชน์จากการเชื่อนั้น หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การพูดเรื่องเท็จให้ผู้อื่นเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง และตนเองได้ประโยชน์จากความเชื่อนั้น นี่คือความหมายของคำว่า มุสาวาท ตามในแห่งศีลห้าข้อที่สี่ คือมุสาวาทาเวรมณี ส่วนโทษของการพูดโกหกในแง่ของสังคมก็คือ ทำให้ผู้พูดเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ และในแง่ของพุทธศาสนา การโกหกคือเป็นบาป ส่งผลให้ผู้พูดได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อน ทั้งในแง่ของผลกรรม และกฎหมายบ้านเมือง ถ้าผู้พูดโกหกเป็นภิกษุ โทษที่จะได้รับมีตั้งแต่อาบัติปาจิตตี ตามในแห่งสิกขาบทที่หนึ่ง มุสาวรรค ซึ่งมีที่มาของสิกขาบทนี้ สรุปใจความได้ดังนี้ พระหัตถสากยบุตร สนทนากับพวกเดียรถี ปฏิเสธแล้วกลับรับ รับแล้วกลับปฏิเสธ กล้าพูดปดทั้งทั้งรู้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตี แก่ภิกษุผู้พูดปดทั้งทั้งรู้ และในขั้นสูงต้องอาบัติปาราชิก ในข้อหาอวดอุตริ มนุสธรรมซึ่งไม่มีในตน ตามในแห่งจตุตถปาราชิก ซึ่งมีที่มาสรุปใจความได้ดังนี้ พระพุทธเจ้าประทับณเรือนยอดในป่ามหาวัน ใกล้กรุงเวสาลี ในสมัยนั้น ภิกษุหลายรูปที่ชอบเป็นมิตรสหายกัน จำพรรษาอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา และในเวลานั้นได้เกิดทุพพิกภัยในแคว้นวัชชี ซึ่งมีเวสาลีเป็นราชธานี ภิกษุทั้งหลายลำบากด้วยเรื่องอาหารบิณฑบาตจึงปรึกษาหารือกันว่าจะทำอย่างไรดี บางรูปก็เห็นว่าการช่วยแนะนำกิจการงานของคฤหัสถ์บางรูปเห็นว่าควรทำหน้าที่ทูตคือนำความข้างนี้ไปบอกข้างนั้นนำความข้างนั้นมาบอกข้างนี้ บางรูปเห็นว่าควรใช้วิธีสรรเสริญกันและกันให้คฤหัสถ์ฟังว่าภิกษุรูปนั้นรูปนี้ได้ฌานที่หนึ่งได้ฌานที่สองเป็นต้นจนถึงได้เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์มีวิชาสามมีอภิญญาหก ทั้งหมดเห็นว่าวิธีหลังนี้ดีจึงได้เที่ยวสรรเสริญกันและกันให้คฤหัสถ์ฟังจึงได้รับการเลี้ยงดูจากคฤหัสถ์ชาวริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาเป็นอย่างดีผิวพรรณผ่องใสเอิบอิ่ม เมื่อออกพรรษาแล้วจึงเก็บเสนาสนะเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าณกรุงเวสาลีในเวลาเดียวกันที่ภิกษุจากทิศอื่นได้มาเฝ้าและปรากฏว่าภิกษุจากทิศทางอื่นล้วนซูบสูงมีผิวพรรณหยาบมีเส้นเอ็นขึ้นเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับภิกษุที่มาจากฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาซึ่งล้วนแล้วแต่เอิบอิ่มอ้วนพี พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามทุกสุขและทรงทราบเรื่องนั้นจึงตรัสติเตียนและเรียกประชุมภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสเรื่องมหาโจรห้าประเภทเปรียบเทียบกับภิกษุคือ หนึ่ง มหาโจรพวกหนึ่งคิดรวบรวมพวกตั้งร้อยตั้งพันเพื่อจะเข้าไปฆ่าปล้นเอาไฟเผาในคามนิคมราชธานีต่อมาก็รวบรวมพวกตั้งร้อยตั้งพันเข้าไปฆ่าปล้นเอาไฟเผาในคามนิคมราชธานีเทียบด้วยภิกษุบางรูปคิดรวบรวมพวกตั้งร้อยตั้งพันเพื่อจาริกไฟในคามนิคมราชธานีให้คฤหัสถ์และบรรพชิตสักการะเคารพนับถือบูชาอ่อนน้อมและได้จีวรบิณฑบาตที่อยู่อาศัยตลอดจนยารักษาโรคต่อมาก็รวบรวมพวกตั้งร้อยตั้งพันจาริกไฟในคามนิคมราชธานีมีคฤหัสถ์บรรพชิตสักการะเคารพนับถือบูชาอ่อนน้อมและได้จีวรบิณฑบาตที่อยู่อาศัยตลอดจนยารักษาโรคนี่เป็นมหาโจรประเภทที่หนึ่งซึ่งมีความปรารถนาลาภสักการะแล้วทำอุบายต่างๆจนได้สมประสงค์ ภิกษุชั่วบางรูปเรียนพระธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็โกงเป็นของตนเองแสดงว่าตนคิดได้เองมิได้เรียนจากใคร ภิกษุชั่วบางรูปใส่ความเพื่อนพรหมจารีที่บริสุทธิ์ด้วยข้อหาว่าประพฤติผิดพรหมจรรย์อันไม่มีมูลนี่เป็นมหาโจรประเภทที่สาม ภิกษุชั่วบางรูปเอาของสงฆ์ที่เป็นครุภัณฑ์ครุบริขารที่ห้ามแจกจ่ายเช่นอารามที่ตั้งอารามวิหารเตียงตั่งเป็นต้นเอาไปสงเคราะห์คฤหัสถ์ประจบคฤหัสถ์เพราะเห็นแก่ลาภนี่เป็นมหาโจรประเภทที่สี่ ภิกษุผู้อวดคุณพิเศษที่ไม่มีจริงไม่เป็นจริง ชื่อว่าเป็นยอดมหาโจรในโลก เพราะบริโภคก้อนข้าวของราษฎรด้วยอาการแห่งขโมย ครั้นแล้วทรงติเตียนภิกษุชาวริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาด้วยประการต่างๆ พร้อมทั้งทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุอวดคุณพิเศษที่ไม่มีในตน เมื่ออวดแล้วแม้จะออกตัวสารภาพผิดทีหลัง ก็ต้องอาบัติปาราชิก จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในวงการสงฆ์ไทย ได้มีภิกษุหลายรูปมีพฤติกรรมเยี่ยงมหาโจรห้าประเภท ประเภทใดประเภทหนึ่ง หรือหลายประเภทในบุคคลเดียวกัน เช่น พระนิกรผู้โด่งดังในการนั่งสมาธิ นำเที่ยวทัวร์นรกและสวรรค์ ในที่สุดต้องอาบัติปาราชิก สิกขาบทที่หนึ่ง เนื่องจากเสพเมถุนกับสีกาอรอุมา พระยันตราผู้โด่งดังจากการแสดงธรรม ด้วยลีลาท่าทางในทำนองเดียวกับพระพุทธองค์ และต้องพ้นจากเพศของนักบวช เนื่องจากถูกโจทย์ด้วยอาบัติปาราชิก สิกขาบทที่หนึ่ง โดยมีผู้ใกล้ชิดต้องหนีไปอยู่อเมริกา และพระภาวนาพุทโธ ผู้โด่งดังด้วยลีลาแห่งการแสดงธรรม และรับเด็กชาวเขามาเลี้ยงดู และต้องพ้นจากเพศภาวะของนักบวช เนื่องจากต้องอาบัติปาราชิก สิกขาบทที่หนึ่ง เนื่องจากมีเพศสัมพันธ์กับเด็กซึ่งตนนำมาเลี้ยงดู และยังตกเป็นจำเลยในข้อหามีเพศสัมพันธ์กับเด็กหญิง อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ต้องโทษจำคุกอยู่ในขณะนี้ ล่าสุด เจ้าอาวาสวัด น่าจะเข้าข่ายเป็นมหาโจรประเภทที่หนึ่ง เนื่องจากมีพฤติกรรมรวบรวมพวกเป็นพันเป็นหมื่น จัดกิจกรรมเพื่อสร้างศรัทธา และแสวงหาลาภสักการะในหลายรูปแบบ เช่น การจัดกิจกรรมเดินธุดงค์ธรรมทายาท โดยการออกเดินในเมืองใหญ่ และมีการโปรยดอกไม้รองรับการเหยียบย่ำ ซึ่งไม่เป็นไปตามธุดงค์สิบสามข้อตามที่พระพุทธเจ้าอนุญาตไว้ แต่ประการใดเลยและยังเข้าข่ายเป็นมหาโจรประเภทที่ห้า จากพฤติกรรมอวดคุณพิเศษ จะเห็นได้จากการบอกเล่าถึงการไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบนสวรรค์ เป็นต้น แต่ท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธ จะเห็นด้วยตามในดังกล่าวข้างต้นหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์แห่งความเชื่อของแต่ละบุคคล และถ้าจะปฏิเสธหรือเห็นด้วย ก็ขอให้ใช้ปัญญาพิจารณาตามในแห่งกาลามสูตร ก็คงจะพบความจริง